ญาขอพ่อกอดหน่อย
อ่ะทำไมให้พ่อกอดล่ะ
ให้พ่อกอดเหรอ
เอาไว้
แล้วหอมพ่อได้ไหม
เอาเอาไว้ปิด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อก่อน
เอาไว้คือ
ขอพ่อกอดหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ไหนจะไปไหนเล่าได้แล้วหนีพ่อไปไหนขอกอดหน่อย กอดพ่อหน่อยนะ หอมด้วยได้ไหมคะ จุ๊บยัง
ป้อ
ฮะ
พี่ชายป้อป้อ
โทรศัพท์พ่อพ่อ
อันนี้ของใครคะ
พี่ชายป้อป้อ พี่ชายป้อป้อ
โอ้ อ่ะหนูถืออ่ะถือถือถือ เอาถ่ายพ่อ
เอาจะถ่ายพ่อโจแล้วหนูเอามือบังกล้องอะลูกหนูต้องถือตรงนี้อะ
อ่ะเดี๋ยวพ่ออ่ะถือพ่อ
โอเค ไปถ่ายป้านุชด้วยถ่ายให้เห็นหน้าพ่อสิเออ
ถ่าย ถ่ายป้านุชด้วย
ไปถ่ายป้านุชสิไปถ่ายป้านุชถ่ายป้านุช ขอกอดนิดนึง
ไป ก่อน ไปก่อน
ไปก่อน ขอกอดนิดนึง ขอกอดเฉยๆ
ขอกอดหน่อย อัญญาขอพ่อกอดหน่อยได้ไหมคะ
เอาฉัน
เอาเอาอะไรตกลงมาหรอ
เอาอะไรซ่อน อัญญาหนูจะเอาอะไรซ่อนคะ
เอาฉันก็
เอาอะไรซ่อนคะ
เอาฉันปิด
เอาช้อนเป็ด
เอาเป็ดไปซ่อนเหรอ ซ่อนไว้ตรงไหนคะ
เอาฉันปิด
ซ่อนไว้ตรงไหน
นี่ไงเต็มเลย
เอาฉันปิด
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยมามิจะหาเจอยัง
อืม
เอ้ย เป็ดร้องไงคะ อัญญาเป็ดร้องไงคะ เอ้าพี่หมีหล่นแล้วเนี่ย เอ้า
ปิง
มามีเอาเป็ดไปดีกว่า
อ่า
มามีเอาเป็ดไปแล้วนะ เจ็บไหมล่ะเราอ่ะ อุ้ย มามีเอาเป็ดไปแล้วนะ ให้ไหม
เอาค่ะ เอาค่ะ
เอาค่ะ เอาเป็ดจะหล่นแล้วเป็ดจะหล่นแล้วเนี่ย
อัญญาขอพ่อกอดหน่อยขอพ่อกอดหน่อยอัญญา ขอพ่อกอดหน่อย
อ่ะทำไมให้พ่อกอดล่ะ
ให้พ่อกอดเหรอ
เอาไว้
แล้วหอมพ่อได้ไหม
เอาเอาไว้ปิด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อก่อน
เอาไว้คือเอาไว้ปิด
เอาไว้เป็ด
เอาเป็ดไว้ พ่อพ่อขอเป็ดได้ไหม
ได้
พ่อขอเป็ดตัวนี้ได้ไหม
ได้
น้ำลายไหลแล้วรู้เลย อ่ะงั้นหอมพ่อทีนึงพ่อไม่เอาเป็ดถ้าหอมพ่อพ่อไม่เอาเป็ด ยังไม่โดนเลยห่างมากโอเคให้พ่อหอมด้วย
โอ้โห
อืม
เอาไว้
น้ำลายเปียกมาก
黑小宝宝，
ฮะ
黑小宝宝，
โทรศัพท์พ่อพ่อ
คันนี้ของใครคะ
黑小宝宝，黑小宝宝，
โอ้อ่ะ อ่ะหนูถืออ่ะถือถือถือ
黑。
เอาถ่ายพ่อ
อ๋อจะถ่ายพ่อโจแล้วหนูเอามือบังกล้องอะลูกหนูต้องถือตรงนี้อะ
อ่ะเดี๋ยวพ่ออ่ะถือพ่อ
โอเค ไปถ่ายป้านุชด้วยถ่ายให้เห็นหน้าพ่อสิเออ
ถ่าย ถ่ายป้านุชด้วย
ไปถ่ายป้านุชสิไปถ่ายป้านุชถ่ายป้านุช
อุ้ย
เห็นหน้าป้านุชด้วยสิเห็นแต่มืออะ เออ
โอ้โห
อ่ะถ่ายแบบนี้หน่อยถ่ายแบบนี้หน่อย ถ่ายแบบนี้หน่อย
เก
ไหนเล็งแบบนี้หน่อยเล็งแบบนี้หน่อย
อุ้ยหมามีหาย
แบบนี้อยู่ตรงนี้อยู่
หมามีหาย
อายะ <laughs>
เห็นแต่ลูกตา
ถ่ายแบบนี้หน่อย ถ่ายแบบนี้หน่อย
ให้เห็นหน้าให้เห็น
ถ่ายแบบนี้หน่อย
เห็นยังเห็นยัง
เห็นยัง
ให้แบบนี้ถ่ายอัญญาบ้าง อ่ะยิ้มด้วยยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาชื่อก่อน ให้ชื่อก่อน
มุมกล้องนรกมุมกล้อง
โอ้ยน้ำลายไหล
ให้ชื่อก่อน
ฟันก็ขึ้นนะ
ไปของด้านใน
ฮีฮี ฮี
พอแล้วลูก
พอแล้ว
เวียนหัวแล้ว มาแล้วไหนขอดูหน่อยสิคะ
ถ่ายจากข้างบนดิ เห็นเป็นหนวดกุ้งไหม
ไหน วิ หนวดกุ้ง
อ่าฮะ
บีบีบี
อ่ะบินบินบิน
ไอวาขอพ่อกอดหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหม
มันบอกไม่
ขอพ่อกอดหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ไหนจะไปไหนเล่าได้แล้วหนีพ่อไปไหนขอกอดหน่อย กอดพ่อหน่อยไหม หอมด้วยได้ไหมคะ จุบยัง ให้พ่อจุบด้วย บินไปไหนลูก ลูกสาว